วัดสี่ อิริยาบถนะครับ นี้เดินครับ เดินครับ สี่อิริยาบถนะครับ นี่ในส่วนที่เดินนะครับ ส่วนเดินครับ ส่วนเดิน ก้าวขาเดินครับ ด้านนี้คาดว่าน่าจะนอนครับ ผุพังไปแล้วครับ ด้านนี้จะนอนนะครับ ด้านนี้จะนอนครับ ด้านนี้ พังลงไปแล้วครับ ด้านนี้นอน พระนอนครับ ด้านนี้ พระสี่อิริยาบถครับ ด้านนี้จะเป็นด้านพระนอน ผุพังไปแล้วครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพระยืนนะครับ พระยืน ด้านนี้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เพราะอยู่ด้านทิศนี้ไม่โดนอะไรนะครับเนาะ ด้านนี้จะเป็นพระที่สมบูรณ์อยู่ด้านนี้ครับ พระยืนครับ สมบูรณ์สุดเลยครับ ด้านนี้ ทิศตะวันตกนี่จะสมบูรณ์สุดครับ ครับ ชื่อวัดโบราณสถาน วัดพระสี่ อิริยาบถนะครับ เป็นอาคารแบบมณฑปทรงจัตุรมุขก่อด้วยอิฐศิลาแลง และอิฐเป็นแท่งสี่เหลี่ยมทึบตรงแกนกลาง เพื่อรองรับส่วนของ หลังคาและทำมุมมุข ยื่นออกมาทั้งสี่ทิศสำหรับเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ปูนปั้นใน อิริยาบถ เดินนะครับ ทางทิศตะวันออกครับ นอนทิศเหนือนะครับ นั่งทิศใต้ และยืนทิศตะวันตกนะครับ ครับ นะครับ อันนี้จะเป็นท่ายืนครับ ท่ายืนนี่ทิศตะวันตกครับ นี่ครับท่ายืนครับ สมบูรณ์แบบที่สุดนะท่านี้นะครับ นี่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ วัดพระศรีอิริยาบถนะครับ ด้านนี้ ทิศใต้นี้จะเป็น นั่งครับนั่ง ก็ ผุพังไปตามกาลเวลาครับเนาะ ครับก็ผุพังนี่เป็นนั่งครับทางทิศใต้ ครับทิศใต้ครับเป็นบทนั่งนะครับ ตะวันตกตรงนี้จะเป็นรูปยืนนะครับรูปยืน เนี่ย พระนั่งครับ พระนั่ง พังลงมาหมดแล้วครับ ดู เป็นบอกครับ นานแล้วครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพระเดินครับ นี่ครับ อิริยาบถท่านเดินครับ ก้าวขาเดินนะครับ นี่ ผุพังไปแล้วครับ เดิน ขั้นพระพุทธรูปนะครับ ตรงนี้ ถึงเมืองลางครับ ก้าวขาเดินครับ รูปปางเดินครับ ตรงนี้ครับ นั่ง นอน เดิน ยืนนะครับ สี่อิริยาบถนะครับ พระรูปวัดนี้